กลับมาอีกแล้วคลิปเต็มเกมเดิม Roblox ไม่ต้องเดิมเลย ฮะ เสียงมาชัดดาวหรือเปล่า
ที่อยู่ในบ่อด้วยนะครับ คือเอาตรงๆผมเป็นคนเดินป่าแล้วแบบผมเดินป่าแล้วไปเจออย่างเงี้ยผมงงเลยครับผมว่า อะไรวะ มองจระเข้ครับ ยังไง จระเข้อยู่ข้างหน้า อีกคนแกล้ง อีกคนแกล้งตกใจนะครับผมอ๋อก็ นี่มองจระเข้ครับ ยังไง จระเข้อยู่ข้างหน้า อีกคนแกล้ง อีกคนแกล้งตกใจนะครับผมอ๋อก็เป็นการว่ายน้ำกับจระเข้กลางป่าแบบสระว่ายน้ำชิวๆนะครับผมหรือว่าคนป่าสองคนนี้นี่ก็เก่งมากนะดูดิ ดูภาพรวมดิ คือสวยมาก
อืมอืม อืม อืม ดู
สามารถรอดไหลครับได้แบบ
เดี๋ยว ดูที่หนูรวบรวมมาเพื่อที่จะเอาไปรวม
กันนะครับผม เท่มากเลยนะรถอ่ะ ส่วนใน GTA ครับมีขึ้นมากันเหมือนกันแล้วก็รถแลมโบครับ
ได้ อ๋อ มาเอาไปรวบ
เอายาโมโหเลยเรียบร้อย
ของ
ในชีวิตจริงครับชายคนนี้ดูเหมือนจะกำลังขึ้นบันไดเลื่อนนะครับผมโอ้โอ้โอ้
รวบรวมมา
โอ้ เรียบร้อยนี่ครับแล้วก็ ส่วนใน GTA เนี่ยเราสามารถที่จะไหลไปตามบันไดเลื่อนได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องลองดูครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมเล่น GTA มาผมยังไม่เคยเห็นบันไดเลื่อนที่แบบเลื่อนเองเลยนะ ยังไงครับ เรามาลุ้นกันครับผม บันไดเลื่อนครับ <laughs> ก็ใช่อยู่ ก็ว่าอยู่ว่าผมไม่เคยเห็นบันไดเลื่อนใน GTA มันเลื่อนเลยนะครับผม <laughs> โอ้น่าสงสารมาก โอ้ใน GTA ยังไงเนี่ย โอ้กระโดดลง ท่าอย่างสวย <laughs> ก็ท่าสวยอยู่นะแบบอย่างน้อยหัวก็ยังลงนะครับผม ในชีวิตจริงครับ <laughs> เรียบร้อยอ้อ ยังดีที่ว่ายน้ำเป็นนะครับโอ้แล้วคนนี้ครับรถ มอเตอร์คอร์สโอ้ย เป็นได้ยังไงอะ
รวบรวมมาพบ
เดี๋ยวได้ตัวอะไร
ตัวที่หนูได้ หาก่อน ไม่รู้ว่าหนูได้ตัวอะไร
เดี๋ยวเอาทั้งหมดไปรวมเหรอ
ใช่หนูไม่รู้อ่ะ ไปดู
เอาใหม่
ง่วงไหมครับ
ไข่ อ๋อหรือว่าเพื่อนสุ่มสัตว์เลี้ยงโหดๆนิดนึงจากโซนนี้มาถึงจะได้อันนั้น แน่เลย นี่ละ สุ่มอะไร จนกว่าจะกระเป๋าเต็ม
ดูมีอยู่เท่าไหร่
ไม่หนูไม่รู้หนูจะเอาจนกว่าจะกระเป๋าเต็มอ่ะ
ดูมีอยู่เท่าไหร่ให้ดูสิ
ไม่
มีตังค์ในส่วน
เป็นยาอย่างดีเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะเป็นยาปวดลดการอักเสบเอ็นข้อกระดูกกล้ามเนื้อค่ะแค่วันละครั้งเดียวยาออกฤทธิ์24 ชั่วโมง ไม่มีไฟหวานแก้วนะ
ไม่มีครับ กิน
ค่ะจ้ะ
กินตอนเย็นอย่างเดียวเลยนะฮะ
จ้ะเย็นเดียวเลยจ้ะ
ก่อนนอนเลยเนาะ
ก็กินข้าวแล้วกินนะคะอย่ากินตอนท้องว่าง
เดี๋ยวเอาสลัด 25% เรื่อง
เพชรจะหมดก่อนรวมหมดหรือยัง
น่าจะใช่
เพชรเท่าไหร่
เอาผันเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มอีก
ไปรับในนั้นสิที่ได้42,000.5K
ก่อน มี38ตัวนะ
เดี๋ยวยังไม่ได้รับตั้งแต่เช้าเหรอ
รับไปแล้วต้อง ไม่ได้
อีโนอยู่ด้านหลังค่ะลูกค้าหยิบมาแล้ว ซองส้มซองเขียว
รวม
เดี๋ยวเพิ่งเอาไปรวมเปิดให้กระเป๋าเต็มก่อน นะข้างอันเดียว ไม่รู้หรอกว่าตัวใหม่คือตัวอะไร ถ้าจะให้ได้ดีกว่านี้น่าจะเป็นอัน
เอาทองก่อนมา
กระเป๋า เงินกระเป๋า60 70
ชงกินเลยค่ะแต่แก้วน้ำ
โอ้ อ่ะ
ดู
ดูนะ
ตัวเด็ก
ดูนี่คือภาพสโลว์ของตอนกิ้งก่าจะกระโดด
เจ็บ กระดูกหักเนี่ย
ว้าว้า เดือว้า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  ว้า ว้าว้าว้า
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวทำคลิป รวม ว่ามันจะได้ตัวไหน